สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 11 ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ก็เลยจะไปเก็บใบกะเพรานะครับ เพราะว่าหิวข้าวไปเก็บใบกะเพราอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับเราจะพาไปหายายก่อนนะครับยายกำลังเก็บมะม่วง เก็บอะไรยาย มะม่วงนะ ยายหมดยัง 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 มันพอเก็บได้แล้วนี่
หาเป็นคน มันเป็นหลัง
ละมุนนี่แล้วนี่ให้มันเป็นนะ มันเป็นอันนี้มันขึ้นหน่อยๆเถอะ บอกว่านั่นเป็นอันนี้ขึ้นหน่อยๆเถอะหน่อยเถอะ
มองคนจันเนี่ย ตรงไหน เนี่ยมันโยนจริงอ่ะเนี่ย ไม่
บอกใครแล้วนี่
บอกใคร เอ๊ะ
เม็กนี่
เป็นมีคนอ่ะมันเป็นมองหามัน
มันอยู่ข้างบนเหรอยาย เห็นมันอยู่ข้างบนเหรอ
บน
นี่ก็เป็นนี่
ดูเป็นหน่อยเป็นแข็ง เป็นก่อน เป็นเขียวเป็นก่อน
ม่วงเลยนี่ ฟารันนะ อันนี้ก็เลยตายทิ้งเลยนี่มะม่วงต้นนี้
ยกนี้ เดี๋ยวมาแกง ไม่ของ
นั่นอยู่ตรงไหนยายใบกะเพรา
ไหนยาย
ฮะ ใบกะเพราอยู่ไหนยาย ใบกะเพรา ให้แม่ผัดกะเพราให้
เขาดู
ฟังไหน เลาะไหน ผัดกะเพรา เลาะตัวน้ำมองไง อยู่ตรงไหน ไอ้นั่นอะ
เยอะหมูเขียวอย่างนี้ เขาเก็บอะ
นี่
เลาะ ใบเตยเลาะเตย
ฮะ
มันก็เพื่อนเขียวเดี๋ยวมันก็
นี่ครับเก็บใบกะเพรา เก็บใบผัดกะเพรานะครับ วิธีเก็บผมว่า หักเลย บ่ยาก หักโลดพี่น้องอันนี้ต้นปาล์ม เอ้ย อินทผลัมพูดผิดนี่นะครับ นี่ทุเรียนนะครับทุเรียนผม มาดูว่ามันจะเกิดไหม อันนี้ ไม่มะกอกน้ำ มะยมนะครับ ชิมให้ดูมะยม หนาขอกงัวเอาหน่อยเงี้ยๆนะพี่น้องนี่ ชิมเบิ้ง เปรี้ยว อะไร เก็บอะไรละก่อนนี่ มันซุกนี่หรืออะไร มันซุกนี่
พูดมา
บ่เอาไปแกงนี่ แม่ หมูละลายแบบไหน
เอาละลายให้มันละลายแข็งอะนะ
นั่นแหละละลายแบบไหน
เอฟก็เคยละลายเห็นนะ
เนื้อเอาน้ำใส่เนี่ย
ฮะ
เอาน้ำใส่เนี่ย
ละลายในเว็บนะ
นั่นแหละก็เอาน้ำใส่ถ้วยเนี่ย
เอาเว็บไม่เคยทำเหรอ
เอามันละลายอะไรเนี่ย
น้ำยศก็หมุนไปต้องน้ำยศนะ
เสียบปลั๊กอันนึง
เอ๊ะไม่เคยละลายเหรอ หมุนไปต้องน้ำยศ เอาจานมาใส่ หมดเลย
เส้นทางบ่สวยลอยด้วยความท้อ นี่เรียบร้อยครับผม
บางคนนี่
เดี๋ยวฮักยังของยาย ฮักยัง
เอาเหรอ
นี่ฮักวันไหน
ฮักตะวัน สี ยาที่วันทูแป๊บเดียวไป
ฮักยังไง
ก็ไหนออกไม่ออกที่เขามา แปรงฟันออกเลย ก็ออกแล้วอะไร
ภารกิจต่อไปในวันนี้นะครับก็คือผมจะมาตัดคลิปวิดีโอต่อนะครับเพราะว่าตัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันยังไม่เสร็จเพราะว่ามันค่ำก่อนง่วงนอนนะครับเราเลยจะมาตัดต่ออันนี้จะเป็นคลิปไปโคราช
เอาถูกไป 4-5 ข้อโดยประมาณ
เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปตัดต่อวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตัดต่อคลิปเสร็จก็นอนพักไปสักครู่ใหญ่ๆนะครับวันนี้ก็จะไปอ่างนะครับ ไปครับผม กลับบ้าน ตอนนี้ 5:30 นะครับผม
มีคันอยู่
ไม่คัน
ได้ไหม
ลุกดี
หาหอยหรือว่าเล่นน้ำ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
ไม่เล่นน้ำมีแต่สาหร่าย
โยนสาหร่ายไปฟังนนไปนนจะได้เล่นน้ำไม่ดี
บางบ่อนมีรู้จักที่เองก็เองพาไป
มาแล้ว30เนาะ
25 ไม่ได้ฝามาได้ไงก็เลยมาตามใหม่ หากิน
ไม่กินเนี่ย
อ๋อไม่กิน ออมกินเนื้อย่างมาแล้ว
ปลาน่ะ